คันเมตรแปดสิบครับใบสิบหกมิล ใบใหญ่ครับ สายสาเนิบครับคันใหญ่ ฟังมึงครับ โอ้ โอ้ ใหญ่คันใหญ่ไรกัน เมื่อยแล้วครับ คันเบสแปดสิบครับ ใบสิบหกมิล มันใหญ่ หลายมันกับหมุนสา แบบนี้มัน เหมาะกับสายสาเนิบครับ ขึ้นว่าวแล้วครับจังสิไหลออกหลายเสียงครับ แห้งแกร่งบ่ถึงสิครับ ครับ